โยโยโย ออกแกออกดิออกนี้ได้เจ็ด
แจ่มนะ กูว่าแจ่มว่ะ
แจมดิ
เฮ้ยถ้ากลัวงูไม่ต้องทำเลย
ผมไม่เอาผมยอมแพ้ผมว่า
ผมมา
ปิดปิด แอล อี ดี ดิลองปิด แอล อี ดี ดิ
โหมาก แจมด้วยหน้ามืดว่ะมองนาน
เป็นไงหนูเป็นไงสเต็ปพี่เป็นไง
นี่สเต็ปผมเป็นไงไหมหน้าหนอ
โอ้ไม่โคตรเท่เลยเมื่อกี้เนี่ย
สองโคตรไกล
ไปบังกล้องมา
ลง ยูทูบ เฮ้ยเปิดเปิดรถกันดูดิ
เป็นไงอ๋อถ้าไม่ใส่สีฟ้ามันจะไม่สวยเห็นไหม ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เอาไปเปลี่ยนเลยนะไอ้เขาไอ้
ฟ้า
ฟ้าแดงอ่ะ
เรามาทำไม
ใครผมเอาสีขาวมา
ไม่ไม่ต้องก็ได้พี่ใส่นี่แหละ
เต้ยเต้ย ปิดแอล อี ดี ดิ
ใส่นี่แหละ
ปิด ปิด แอล อี ดี หน้าดิ
เอาเปิดเปิดรถได้พี่เติ้ล
ขอปิด แอล อี ดี หน้าดิ
พี่เอาน้ำใส่ตรงนี้แหละ ลองเปลี่ยนแล้วซื้อใหม่
ไฟอะมันต้องซ่อนซ่อนไว้มันจะได้ไม่เห็น ให้มันเห็นแต่แสงอย่างเดียวไปทำโชว์เหมือนมัน
อ๋อ แนวเพื่อนมึงอะ
เนี่ยตรงนี้มันโล่งเนี่ยอ๋อเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่จะใส่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเดี๋ยววาง
น่ารักว่ะ
ไว้ตัวให้เหรอควายฝายงองูเหี้ย
เฮ้ยคนทำนะเว้ยเนี่ยมึงต้องถ่ายไว้คนทำอ่ะ
อันนี้นะคนขับ
คนขับนี่คนทำ